ลูกสองก็ไม่มีผลต่อใบหน้า ติ๊กเจษฎาภรณ์ หน้าเด็กโกงอายุจนยกให้เป็นพระเอกแวมไพร์ ต้องบอกเลยว่ากาลเวลาทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ สำหรับสามีแห่งชาติ ติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดี แม้ปัจจุบันจะเป็นคุณพ่อลูกสองแล้ว แต่ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องและยาวนานตลอดหลายสิบปี แถมความหล่อออร่าก็ไม่มีดรอป หน้าเด็กโกงอายุเวอร์ ล่าสุดโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพของติ๊กเจษฎาภรณ์ โคจรมาร่วมงานกับนักร้องนักแสดงสาวคนเก่ง น้องอาอาย 4EVE หลังจากเคยเจอกันเมื่อ 9 ปีก่อน พร้อมเปรียบเทียบกันชัดๆ 2014 ถึง 2023 ความหล่อเหลาแทบไม่เปลี่ยนไปเลย ขณะที่น้องอาอายนับวันยิ่งโตยิ่งสวยมีคุณภาพ ทั้งนี้ IG ยังระบุด้วยว่า ร่วมงานถ่ายยูนิโคกับพี่ติ๊กมาหลายครั้งแล้ว แต่จริงๆเคยถ่ายโฆษณากับพี่ติ๊กเมื่อ 9 ปีที่แล้วด้วยนะ 9 ปีที่ผ่านมาทำอะไรพี่ติ๊กไม่ได้เลย ถามว่าหลายคนแซวว่าสตาร์ฟหน้าเอาไว้ให้เด็กตลอดหรือเปล่า พี่ติ๊กตอบว่าไม่ขนาดนั้นหรอกครับ มันก็เป็นไปตามกาลเวลา อย่างที่บอกว่าต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดดีกว่า เพราะผู้ชมเขาไว้ใจเราและอยากเห็นติ๊กแบบนี้ไปอีกนานๆ เราก็พยายามตอบสนองนโยบายนี้ อีกอย่างเรื่องของความคิดก็เป็นสิ่งที่สำคัญ อย่าไปคิดว่าตัวเองอายุเยอะแก่แล้วไม่ไหวแล้ว แค่คิดก็ผิดแล้วครับ ฉายาพระเอกแวมไพร์ พี่ติ๊กตอบว่าดีใจนะครับ แต่ว่าต้องมีเลือดไปให้กินนะ ถามต่ออีกว่าหน้าสตาร์ฟไว้แล้วซิกแพคสตาร์ฟไว้ด้วยไหม พี่ติ๊กตอบว่าไม่เลยครับ เป็นช่วงๆแล้วแต่งานเลย ถ้าจะมีงานถอดเสื้อก็ค่อยฟิตทีหนึ่ง พอจบก็เริ่มขี้เกียจฟิตต่อ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็น่าจะมีงานให้ต้องถอดเสื้ออีกนะครับ ยิ่งอายุมากยิ่งหล่อ ภรรยามีห่วงบ้างไหม พี่ติ๊กตอบว่าไม่นะครับ ผมว่าเขาน่าจะชินกับสิ่งที่เขาเห็น อาจจะไม่มองแล้วรู้สึกอย่างที่คนอื่นเห็นก็ได้นะครับ ฉะนั้นเขาก็ไม่น่าจะห่วงอะไร เพราะอยู่กันมาขนาดนี้แล้ว ทำอะไรหลายอย่าง แต่ละอย่างก็ดูลุยๆทั้งนั้น แต่ทำไมไม่กระทบความหล่อเลย พี่ติ๊กได้ตอบว่า เอาจริงๆก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าเราอย่าไปทำอะไรให้ตัวเองโทรม ดังนั้นเราก็ต้องพักผ่อนให้เต็มที่ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ ไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีเข้าร่างกาย